ล่าสุดกำลังเจ้าหน้าที่นะคะได้มีการสนธิกำลังร่วมกันค่ะในการเดินเท้าลาดตระเวนตามแนวตะเข็บชายแดน ปรากฏว่าก็ไปพบกับใบพืชกระท่อม หก กระสอบ น้ำหนักเกือบ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัมนะคะ จึงได้ทำการตรวจยึดเพื่อสืบหาเจ้าของดำเนินคดีค่ะ โดยวันนี้นะคะกำลังเจ้าหน้าที่หน่วยเฉพาะกิจกรมฐานราบที่ ห้า ค่ะ ร่วมกับเจ้าที่ด่านศุลกากรบ้านประกอบ ได้ร่วมกันออกลาดตระเวนและก็เฝ้าตรวจช่องทางตามธรรมชาติในพื้นที่ชายแดนไทยมาเลเซีย เพื่อยกระดับเพิ่มความเข้มข้นในการเฝ้าระวังบุคคลที่ลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย และไม่ผ่านจุดคัดกรองโควิดนะคะเพื่อป้องกันสกัดกั้นและจับกุมผู้หลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายค่ะ ซึ่งล่าสุดนะคะได้มีการเดินไปตรวจสอบบริเวณหลักเขตแดนที่ ยี่สิบเก้าทับหนึ่งสี่สาม ในพื้นที่บ้านใหม่หมู่ หก ตำบลประกอบ อำเภอนาทวี จังหวัดสงขลาค่ะ ปรากฏว่าไปพบกับกระสอบปุ๋ยจำนวน หก กระสอบที่วางอยู่ในป่าสวนยาง ซึ่งจากการตรวจสอบภายในกระสอบปุ๋ยพบว่าเป็นใบพืชกระท่อมจำนวนมากค่ะ จึงได้มีการตรวจยึดและนำมาชั่งน้ำหนักได้ทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบแปด กิโลกรัม มูลค่าประมาณ หกหมื่น บาท จึงได้ร่วมกันทำการตรวจสอบบริเวณโดยรอบนะคะ ก็ไม่พบใครค่ะ และมีใครมาแสดงตัวเป็นเจ้าของ รวมไปถึงยังไม่พบเอกสารการชำระภาษี หรือว่าเอกสารที่แสดงการผ่านพิธีการทางศุลกากร โดยถูกต้องอย่างครบถ้วน ประกอบกับนะคะยังเป็นของต้องห้ามต้องกำหนดในการนำเข้ามาในประเทศไทย จึงต้องเชื่อได้ว่าของที่ตรวจพบดังกล่าวได้มานะคะ เนื่องจากว่ามีผู้ลักลอบนำเข้ามาจากประเทศมาเลเซียค่ะ